สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Raise a Floppa 2 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 24 เราจะมาทำการเลี้ยง Floppa กันนะคะ ก็คือผมก็เล่นมาก่อนแล้วแหละ นานแล้วด้วย ผมก็ค่อนข้างเทพมั้ง และทำไมบล็อปเปอร์มันใกล้จะตาย ทำไมมันไม่ไปกินข้าวมา เริ่มมานี่ก็วุ่นวายเลยนะฮะบล็อปเปอร์ไม่กินข้าวนะฮะ อ๋อ แม้ขนาดในอันถังทรายนี่ยังลื่นได้นะน่ะ ปกติมันไม่ลื่น ผมไม่อ่าน ก็คือ map Raise a Floppa เผื่อใครไม่เคยเล่นนะคะ มันจะเป็น map ที่ให้เราเลี้ยง Floppa มี2 part เอ้ยมี2มี2อะไรนะ มันผมจะเรียกประมาณไหนดี มี2เกมก็แล้วกัน อันเกมแรกมันก็เป็นแบบ original แต่ผมชอบอันที่2มากกว่า โอ้ฟลอปป้าหนาว เดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อ hot chocolate ก่อน ซึ่ง ตอนนี้ Raise a Floppa เป็นอัปเดตคริสต์มาสนะฮะ มันก็จะเป็นฤดูหิมะตลอดเลย นะฮะ คือผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรมาก เพราะว่ามันรายละเอียดมันเยอะแต่ที่ หลักๆก็คือเลี้ยงแมวนี่แหละ แล้วก็ซื้อของอะไรต่างๆ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เราจะต้องดูแลฟลอปป้า ไม่ให้ฟลอปป้าตายนะฮะ ซึ่ง ผมมี artifact อันตะเกียง อะไรนะ มันชื่อตะเกียงอะไรนะ ผมลืมแล้ว ซึ่งมันสามารถขอพรได้หนึ่งอย่าง เอาอะไรก็ได้นะฮะ ซึ่งผมจะเอาน้ำอัลมอนด์นะฮะ น้ำอัลมอนด์มันจะช่วยให้ฟลอปป้ามีอายุ ไขที่เยอะขึ้น เชิงประมาณว่ามีหลายชีวิต เหมือนฮอครักซ์ของลอร์ดโวลเดอมอร์นะฮะ ผมว่าจะทำคลิปโลวิสาดนะ แต่ผมว่ามันน่าจะน่าเบื่อเกินไป ตอนนี้ผมกำลังรอให้ฟลอปป้ามันตื่นอยู่ ความจริงมันก็ให้ได้แหละ แต่ว่าผมเป็นอะไรไม่รู้เวลามันนอนผมจะไม่ให้อะไรมันกินนะฮะ ให้มันสมจริง หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราสามารถซื้อของได้จากตรงนี้นะคะ ร้าน Interweb 2.0 นะฮะ มันแปลไทยอย่างนี้นะ คือ ผมว่าคนอ่านทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า Raise a Floppa มันเป็นประมาณไหนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเก็บเงินซื้อทองอยู่นะฮะ ทองมาราคา 999 quadrillion นะฮะ ผมว่าหลังจากนั้นผมน่าจะไปซื้อ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมันมีหลายอย่างที่ใช้ทองหนึ่งทองในการซื้อได้นะฮะ แล้วก็ ผมโอ้ เพนกวินมาเฟียกำลังบุกนะฮะ ผมอธิบายไปในคำอธิบายของช่องนะฮะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ดูหรือยัง แต่ว่าผมมีช่อง TikTok แล้วนะฮะ มีนานแล้วแหละ มี2ช่องนะฮะ แต่ช่องอีกช่องหนึ่งก็คือช่องแรก ผม ทำบัญชีหายนะฮะ ไม่เชิงบัญชีหายหรอก ผมเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ แล้วมันไม่เอาบัญชีช่องเก่ามาให้นะคะ ผมก็เลยสร้างใหม่ แล้วผมก็ลงคลิปเรียบร้อยเป็นคลิปแรกนะฮะ ชื่อช่องก็อยู่ในคำอธิบายช่องนะคะ หรือว่าถ้า ขี้เกียจไปดูก็ชื่อช่องว่า namo.lib2 นะคะ อันฝากกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะ ไม่ต้องไปกดติดตามช่องเก่านะ เพราะว่าช่องนั้นมันน่าจะไม่มีอะไรต่อไปอีกแล้วนะคะ เพราะว่าบัญชีหายเรียบร้อย ผมไม่สามารถเข้าบัญชีนั้นได้อีก donate ได้ เฮ้ย donate อะไรอ่ะ เสียเงิน ทำไมฟอปป้าความสุขน้อยจังเลย เราจะต้องทำให้ฟอปป้ามีความสุขแบบ ultimate นะฮะ มันมี combo อยู่ เป็น combo ที่ผมสร้างขึ้นเอง นั่นก็คือเราจะต้องให้ catnip ฟอปป้า หรือก็คือกัญชาแมวนะฮะ แล้วก็เราจะต้องไปเอาคริสตัลนะฮะ <coughs> อยู่บนดวงจันทร์นะฮะ ซึ่งเราจะต้องปลดล็อกชั้น3ก่อนนะฮะ แต่ว่าผมปลดล็อกไปแล้ว คริสตัลเราสามารถเอามา boost ฟลอปป้าได้ นะฮะ แล้วบนดวงจันทร์ก็แรงโน้มถ่วงน้อยนะฮะ กว่าโลก อันนั้นดาวอังคารนะฮะ ผมว่าเอามาสักอันเดียวก็แล้วกัน เสร็จแล้วเราก็จะให้ catnip ฟลอปป้า ใส่ อะไรนะ ใส่คริสตัล ป้อน catnip ฟลอปป้าแล้วก็เปิด DJ Elgato นะฮะ อันนี้คือ combo ของผมที่ผมคิดเองนะฮะ แล้วตอนนี้ผมจะต้องต่อ combo ให้เร็วๆ เพราะฉะนั้นผมจะต้องป้อน catnip เสร็จแล้วก็เปิด DJ Elgato เลย เรียบร้อย อันนี้คือ combo ผมนะฮะ เอาไปใช้ได้นะฮะ เผื่อใครอยากใช้ แต่ว่ามันจะต้องใช้เวลานานอยู่กว่าจะได้ combo นี้นะคะ เพราะว่ามันต้องปลดล็อกชั้น3ด้วย ซึ่งชั้น3มันจะต้อง เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บหนึ่ง เอาเลื่อนมาข้างบนสุดเลย ชั้น3ต้องใช้ เดี๋ยวผมหาก่อน อันนี้เป็นพวกชั้น2นี่ไง ต้องมี investor ก็คือนักลงทุนนะคะ ราคา 25 billion นะคะ เราจะได้กุญแจชั้น3มาถ้าเป็นราคาฟรีนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีนักลงทุนหรือ investor ซึ่งเราต้องมี Floppa Incorporation ก่อนนะคะ ราคา 5 ล้าน เอ้ย 5 billion นะคะ ประมาณ โอ้ 100% ภายในพริบตา แล้วก็ ผมว่าถ้าเกิดว่าผมบอก มันน่าจะช่วยกระตุ้นช่องผมได้นะฮะ ผมตั้งเป้าหมายไว้นานแล้วว่าถ้าเกิดว่าช่องผม 50 sub ผมจะเล่น Brookhaven คือไม่เชิงหรอกผมก็จะแบบ โอ้ มีวงเล็บบาทให้ด้วย ผมจะ ตั้งโหวตใน YouTube ในชุมชน YouTube ช่องนะคะ ว่าจะให้ผมเล่น map อะไรเพื่อฉลอง 50 sub แต่ว่าคือผมก็อยากเล่น Brookhaven แหละ แต่ถ้าเกิดว่าผมเล่น Brookhaven เท่ากับคลิปจะนานมาก นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่น Brookhaven หรือ map ต่างๆที่ท่านผู้ชมอ่านโหวตเองได้ก็ ลานถ้าเกิดว่ามีเพื่อนก็ให้เพื่อนกดติดตามก็ได้นะฮะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมไปหา Artifact ก่อนเพราะว่า Artifact มันมีเพิ่มแล้ว ตอนแรกมันมี4ทีนี้เพื่อนผมได้มาจากเพื่อนว่ามันมี6แล้วนะฮะ จำนวนเงินในการบูชามันจะเพิ่มขึ้นคูณ2ไปเรื่อยๆนะฮะ เผื่อใครยังไม่รู้ คือผมก็คำนวณเอาแหละ มันอาจจะไม่จริงก็ได้ แต่ว่าที่ผมคำนวณมันก็เป็นจริงแหละนะ ผมคิดว่า มันก็จะเพิ่มทีละ 5% นะฮะ เรียบร้อย 524.2 M Let's go แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดว่าช่องผม 50 sub ผมจะเปลี่ยนจาก การใช้แอป KineMaster ตัดต่อเป็น CapCut แล้วนะคะ เพราะว่าผมลองใช้ CapCut ในการตัดต่อ คลิป TikTok นะคะ แล้วมันก็ดี แต่ว่ามันจะมีติดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าผมเอาเสียงเปิดคลิป ก็คือฉากเปิดคลิปไป อ่านใส่ในคลิป แต่ตัดต่อใน CapCut ไม่ได้ตัดต่อใน KineMaster ผมจะโดนลิขสิทธิ์ไหม เพราะอันในฉากเปิดคลิปมันจะมีเพลงนะคะ แต่ว่าใน KineMaster มันเป็นลิขสิทธิ์ฟรีนะคะ What do you want? คุณต้องการอะไร ออกไปเที่ยวกับคุณไม่น่าใช่แล้วนะ ความจริงคือไม่ใช่ แล้วไงต่อ Elder Floppa ไม่คุยกับเราต่อแล้วเหรอ อันนี้คือทำให้พืชเจริญ King Pin What? โอ้ ทองเก้าเอ้ย เงิน999 โอ้ Quadrillion สวย อาตันแล้วเหรอ โอ้ ตัน999 Quadrillion ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย ทำให้ พืชเจริญเติบโตเร็วขึ้น3เอ้ย คูณ3เป็นแบบอุปกรณ์ติดตัวด้วยแล้วก็ passive เป็น skill passive ก็คือทำอันเกิดปฏิกิริยาขึ้นเองว่างั้นเถอะนะฮะ เพิ่มการป้องกันของฟอปป้าบวกฟอปป้าจะต่อโต้ เอ้ย จะตอบโต้ เพิ่มการป้องกันของฟอปป้าบวก อ๋อ ฟอปป้า สามารถป้องกันฟอปป้าจะมีโล่ป้องกันนะคะ ก็คือคล้ายๆกับแข็งแกร่งมากขึ้นในการป้องกันตัวแล้วก็สามารถสู้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนในฟอปป้าหนึ่งก็คือ มีดาบทองนะคะ ผมจะเอาวันไหนดี ผมว่าผมเอาวันนี้เนาะนี่ไง เหมือนฟอปป้าหนึ่งเลยมีดาบทองแล้วก็มีโล่ทองหรือเกราะไม่รู้ ผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมาเอาอันนั้นอันสุดท้ายนะคะ อันนั้นหมายถึงอะไร อ๋อ ฟอปป้าคือ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ ฟอปป้าตอนนี้นะฮะ มีทั้งหมด อ่าน7ชีวิต รวมกับชีวิต อ่านของฟอปป้าเองด้วย แล้วก็จากน้ำอัลมอนด์6ชีวิตรวมเป็น7นะคะ เพราะฉะนั้นฟอปป้ากลายเป็นลอร์ดโวลเดอมอร์เรียบร้อยนะฮะ เพราะมีฮอครักซ์7ชิ้นนะฮะ แต่อยู่ในตัวตัวเอง เชิงประมาณว่า เป็นอันไม่ได้มีฮอครักซ์กระจายอยู่เป็นสิ่งของแต่ว่า อยู่ในตัวของตัวเองเลยเป็นชีวิตในตัวตัวเองเลย ฟอปป้าติดอาวุธนี่มีแบบบอกไว้แบบนี้ด้วยและมันน่าจะแบบติดไว้อันตลอดไปเลยนะอันที่มันมีบอกว่าติดอาวุธเนี่ยฟอปป้าติดอาวุธเหมือนทหารติดอาวุธ แล้วก็เงินมันตัน999 quadrillion เหรอ น่าเสียดายจังเลยนะเนี่ยผมต้องอันนี้ใหม่ใช่ไหม ได้ทองมาอันนึงโอ้โห ได้ทองมาอันนึงผมจะเอาอะไรดี เอาเป็น เอาอันนี้ก็แล้วกัน นี่ ที่หลอมทอง อันเวอร์ชัน1นะคะ สามารถเปลี่ยน999 quadrillion ก็คือตันแล้วนะคะให้เป็น ทองได้เลยโดยอัตโนมัตินะคะ ซึ่งรออีกประมาณชาติหนึ่งนะคะกว่ามันจะทำให้เรานะคะ อันนั้นคืออะไร ต้นไม้แห้งเหรออ๋อไม่ใช่เมล็ดมะเขือเทศ ผมว่า ผมอาจจะทำคลิปต่อไปเป็นคลิป อะไรนะคลิปโลวิสาก็ได้เพราะว่าผมก็อยากเล่นแต่มันน่าจะน่าเบื่อเกินไปนะสำหรับท่านผู้ชมบางคนนะคะน่าจะหลายคนเลยแหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือความจริงผมก็ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์นะชอบมากด้วยผมดูซ้ำ3รอบแล้วนะนี่รอบที่3ที่ผมดูนะคะตอนนี้ผมดูถึงภาค5แล้วนะฮะ หรือเปล่า ผมก็ลืมเหมือนกัน แต่ที่แน่ยังน่าจะยังดูภาค5ไม่จบผมก็ลืมเหมือนกัน ก็ประมาณนี้แหละ ชอบประมาณเบียวนะฮะแต่ว่าผมจะไม่เรียกว่าเบียวผมจะเรียกว่าชอบเพราะผมพยายามทำให้คำว่าเบียวหายไปจากชีวิตผม แล้วก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะเพราะว่าอยู่ที่อ่านแถวๆบ้านผมมันมีงานอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ฟอปป้าไม่อันนี้เลยเดี๋ยว อ๋ออันนี้อยู่ทั้งนั้นเราก็จะต้องทำให้ฟอปป้าเมานะฮะ อีกแล้วเหรอ เพนกวิน mobster เน่ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ดาบ Excalibur เฮ้ย เพนกวิน มาเฟีย ถือปืนทอมสันเหรอ โอ้โห บางตัวถือ โอ้โห ปืนทอมสันคู่ โอ้ ผมจะตาย เออ โอ้ ไม่นะ ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ตายนานแค่ไหนแล้วเนี่ย ผมแทบไม่เคยตายนะ อันนี้คือน่าจะครั้งแรกไม่มั้งนั้นผมไม่แน่ใจ คือแบบมันรู้สึกว่ามันดูเป็นไปไม่ได้มากเลยอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ลืมกด like กด subscribe กด share กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปด้วย แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัย วันนี้ผมว่าคลิปสั้นไปหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าพอดีแล้วแหละ ลาก่อย ดิงเกิลจะตายแล้ว